สวัสดีครับ ผมเผ็ดเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับ God Hand part สุดท้ายกันแล้วนะครับ กับการต่อสู้ใน challenge บอสลับ จีน Double God Hand เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลย เอาละครับก่อนที่เราจะสู้กันนะครับ ผมขอบอกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นเกมนี้ก็คือ ในจุดพักกันเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซื้อของใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปลี่ยน costume ตรงนี้ก็จะมี แข่งหมา ก็เหมือนแทงม้านะ แต่เป็นแข่งหมา ชิวาฮ่าแทนนะชิวาว่า ส่วนตรงนั้นจะเป็นคาสิโน ก็จะมีเล่นไพ่ตู้สล็อตอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่ที่เราจะสู้นี่ Fighting Ring Money can do anything โคตรจริงนี่ ก็เป็นสังเวียนนี่นะ ที่ให้เราสู้ ก็จะมี challenge ให้เราทำต่างๆ เนี่ย ก็ไล่จากง่ายไปยากนะ ก็เนี่ยมีสู้กับศัตรู3คน สู้ศัตรู4คน มันก็จะเก่งหรือไล่ระดับไปเรื่อยๆนะ ดูว่าให้อะไรเนี่ยให้ roulette wheel ให้พลังเท่านี้ให้พลังน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำไปเรื่อยๆนะ จนด่านสุดท้ายอ่ะมันก็จะมี50 challenge ด่านสุดท้ายก็จะเป็น 50 นะ เป็น 50 สู้กับอาเซล อาเซลก็ไอตัว Devil Hand นะที่เราสู้ในเนื้อเรื่องนะ แต่ถ้าเราเคลียร์ครบ ทั้ง 50 challenge เลย มันก็จะมี challenge 51 โผล่ขึ้นมาให้เราสู้ ก็คือสู้กับตัวเราเองแหละ แบบ Double God Hand แล้วก็ไอ Area 51 เนี่ย ก็จะไปอิงกับไอ้นั่น ที่ว่ากันว่า อะไรนะกองทัพสหรัฐ วิจัยมนุษย์ต่างดาวในหนังเนี่ย หลาย ๆ เรื่องอะ่ะ ก็คือ ขนาดด่านก็ยังทำเป็นมุกตลกอะไรได้อะเนี่ย Area 51อ๋อแล้วก็เมื่อกี้ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ ว่าอันนี้ก็คือ หลังจากที่เราเล่นจบแล้วนะ มันก็จะมี New Game Plus มันก็จะปลดล็อกทุกท่าเลยนี่ดู ตั้งแต่ ต้นยันจบอะแล้วก็จะมีท่าพิเศษเพิ่มเข้ามานะครับ ในตอนที่เราเล่นเกมครั้งแรกมันจะยังไม่มี เหมือนในพวก Resident Evil Village เลยอะ นี่ก็จะเป็นท่าที่แบบแรงแบบเวอร์วังอลังการนี่ Jab of God Godly Strength God Hook God Uppercut อะไรอย่างเงี้ยมันจะแรงแบบบ้าบอคอแตก แต่ว่าราคามันก็จะแพงมากกว่าพวกท่าปกติอะนะ เนี่ยไอ้พวกนี้ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ อะไรนะ เซตปัจจุบันของผม โอเค เนี่ยเซตที่ผมเอาไปสู้ก็มีประมาณนี้นะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า สวัสดี เรามาทักทายกัน เฮ้ยไม่คิดจะทักทายกันหน่อยเหรออย่างน้อยก็ต้องทำหัวร้อนก่อนเริ่มเกม เฮ้ยยังไม่ทันได้สู้เลยมึงปอดเปิด God Hand สู้รอจะไม่ก็เรียนต้นฉบับได้โคตรจริง มาถึงก็เปิด God Hand ใส่เนี่ยแม่ อู้โดนไปแล้วอ้าว กระฟูแทงโก้แต่ก็ไม่โดนนี่แน่จิฮิวจับเข้าไป เขาสูง มันหัวกันแทงอ้าวกระแตกเรียบร้อยเรียบร้อย ไป นิ้วนิ้วเอเว อูป้าป้าอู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  อู เต็มหน้าตีเต็มหน้าเลยอ้าวอ้าวอีกแล้วครับจ้า ดูตุ๊ตุ๊ตุ๊ อ้าอูอ้าอูอ้าอ้า ว้าชาบกโตจูฮัสันอุ้ยเฮ้ยมึงจะเปิด God Hand เซ่เมื่อกี้มันจะตีกันโดนไม่ได้วันนี้ได้ ไม่มีปัญหาเพราะว่า God Hand สามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างอ้าวตุ๊ โอ้ไม่ God Hand หมดอ่ะ ไม่เป็นไรครับเราต้องใจเย็นๆสารกัดขาสกัดอยู่ทั้งวันในวันนี้บอกได้เลย สกัดทั้งวันอ่ะGod Hand เฮ้ยมันหมดแล้วเร็วการแตกพอดี อย่างแกต้องเจอสตาร์แพลตินัมโอ้เรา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  อูอาอูอู เอา เฮ้ยจะมา ใช้ roulette wheel เซ่ ผมจะไม่ใช้เลยถ้าจะมาใช้ได้อย่างไรกันโอ้มันรวมสปีด เอ้ามือพอดีเลยเป็นรอยครับยังต้องเจอโอ้ เซอร์เวอร์หมูดำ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  โอ้โอ้เลือดแม่งโคตรเยอะเลยกว่า จะสู้จบคอผมน่าจะแหกก่อนแน่เลยคอผมจะแหกคอผมจะพังคอผมจะ ชิบหายวายวอดกันหมด อู้ไม่โดน กูคิดว่าแกมีตัวตนปะเนี่ย โอเคไม่โดนแกตัวตนปะเนี่ยฉันเจ็บแกไม่ได้โอ้ ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา1 2 1 2 1 2ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวามันมึนแล้วใครดีเอาได้ใครดีเอาใครดีฟิกเกอร์ฟิงเกอร์ ไอเด็ดเบ็ดเอาดีเด็ดเบ็ดโอ้มึนแล้วดอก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 ลูกฟุตบอลดอกไม่ลูกตะกร้อดอกไม่ลูกขนุนไม่ใช่ดอกไม่ลูกทุเรียน อู้หลังนี่ไม่ใช่อะไรแล้วหิวเหลือเกินอยากกินทุเรียน อยากกินทุเรียน ทำไมช่วงนี้ไม่ใช่หน้าทุเรียนวะ อะไรนะไม่เกี่ยวโอเคเราต้องโฟกัสกันกับเกมสิโอ้ มันเร็วจังวะ ดู ร้อยอู้จัดไปเลยคิวเลอร์ ไม่ใช่ เอซี่ไดมอนโดเดี๋ยวลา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  โดราเขาเรียกว่าโดราแบบรอเรือ เคซี่ไดมอนแบบไทยชั่นอูอาอาอู เอาเลยเราจะอดแหกปูดจ้า
มาแล้วมาแล้ว
ใครดีใครดีใครดีเอาจอยไปแล้วกันจ้า ตัดไปจอยรัวๆแบบใกล้ๆไปเลย โอ้จะไปชิมหน้าผมแกนั่นแหละแกเล่นไปไกลๆ เฮ้ย เยี่ยงหน้าแหก หัวนี่ติดผนังไปเลย ฟังยังไม่หมดก้อนอย่ามาชี้หน้าผม
แกนั่นแหละคว่ำหน้าไปเลย
กู
อย่าไปโดนนะ
โอ้ แค่หลบต้องใส่พลังขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยบอกได้ว่าคอ
แตกกันแล้วนะจบตอนนี้ อยากจะหลบซื้อมาสุดหน้าครับ
มึงจะไปเลิกทีมอีกเหรอ ตีแน่แหกซะ อ้าวไป อ้าวโอ้เมื่อกี้กาแตกแล้วไม่ได้เลยเด็กแกแบบเด็ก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 อะไรก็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  อะไรก็อะไรก็ อะไรค่าแบบอะไรก็ไม่รู้แม่งทิ้งผักกันหมดแล้ว
พี่มาภาคมาได้ไง
มาแล้วจะแกต้องลง เก๊เปิดขากลางอากาศนั่นแหละ จู่จ้า จื้ออ่ะอู้อู้ ช้าๆหน่อยสิเราจะต้องปิดท้ายอย่างสวยงามตายไปก่อนแล้ว โอ้พาสต้า โอ้พาสต้า โอ้ พาสต้า
แตะไปเยอะๆเอาให้มันยัดกลับไปที่เดิม
โอ้พาสต้า
อาจจะเป็นกันเป็นจริงไปเลย
โอ้พาสต้า รถเรียนอีก
อย่ามา
แหกซะ
แหก แกต้องลงไปนอนแล้วก็ร้อง
แล้วก็
ปล่อยไปซะบูมคอแหก
ชิบหายวายวายกันหมด เอาละครับ คลิปซีรีส์เกม God Hand ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ ผมก็ยังหวังอยู่นะครับ ให้มันมารีเมคเนี่ย รีเมคสิเกมดีๆ มีไม่ทำ จริงๆ Capcom นี่มีเกมดีๆเยอะเลย น่าจะต่อคิวอีกยาว เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีทุกท่าน